นี่นะครับเราก็จะมาทำมาร์ชเมลโล่นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เลยนะครับ เราก็จะอัดมาร์ชเมลโล่เข้าไปให้แน่นๆแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ไปทำการเวฟกันครับ นี่นะครับทุกคนที่เราจะกินกันวันนี้ ไปกินกันเลยครับ นี่ครับมาร์ชเมลโล่ วี เอส Magnum สวัสดีครับผมเพื่อนๆน้องๆวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง Nuengjirapat วันนี้ผมจะมาทำ ASMR Marshmallow นะครับ Marshmallow ที่ว่านี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าเค้ก Marshmallow หรือ Marshmallow อบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมจะเอา Marshmallow มาทำคล้ายๆเค้กนั่นแหละครับ ไปดูนะครับว่าจะทำยังไงและหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง และจะกินได้หรือเปล่า ไปดูกันครับ นี่นะครับเราก็จะมาทำมาร์ชเมลโล่นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เลยนะครับ นี่นะครับทุกคนผมก็ใส่ไปประมาณนี้นะ สุดท้ายเราก็จะมาใส่มาร์ชเมลโล่ไว้ข้างบนนี้นะครับ นี่ครับทุกคนเราก็จะอัดมาร์ชเมลโล่เข้าไปให้แน่นๆแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ไปทำการเวฟกันครับ ไปครับผมไปเวฟกันแล้วมากินกันครับไป นี่นะครับทุกคนมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แต่ผมไม่มีที่ burn ไฟอ่ะถ้ามีที่ burn ไฟนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เราต้องเอาที่ burn ไฟอ่ะมา burn หน้ามาร์ชเมลโล่ให้มันไม่ไหม้กรอบๆฮะนั่นแหละครับถึงจะเสร็จสมบูรณ์แต่ผมไม่มีที่ burn ไฟฮะก็เอาเป็นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะร้อนมากร้อนแบบ โอ้ว้าว motherfucker เรามีอาหารเช้าด้วยซีเรียล Oh yes. นี่นะครับทุกคนที่เราจะกินกันวันนี้ ไปกินกันเลยครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นี่ครับทุกคน โอ้ย yes โอ้ย yes ร้อน ว้าว อืม นี่ครับมาร์ชเมลโล่ วี เอส Magnum ไอศครีมเองนะครับ Very good. Very good มากครับ อี พี นี้ มาร์ชเมลโล่ผมบอกเลยว่าอร่อย แต่ผมมีบางอย่างจะแนะนำนะครับ ถ้าใครที่อยากทำตาม ผมแนะนำให้เวฟประมาณแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีพอนะครับ ไม่งั้นน่ะช็อกโกแลตข้างล่างมันจะไหม้ แล้วก็ถ้าอยากจะให้กรอบนะครับ ก็เอาที่ burn ไฟมา burn ให้มันแบบกรอบๆไม่ไหม้เกรียมๆข้างบนฮะ รับรองอร่อย ไว้วันหลังผมจะมาทำ ASMR Marshmallow อีกนะครับผม เพราะผมชอบมาก ครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็กินมาร์ชเมลโล่ได้เท่านี้นะครับ ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ